ทิศใต้ติดกับอ่าวไทย และทิศตะวันตกติดกับจังหวัดทุกปี ในโอกาสที่ท่านได้เดินทางมาเยี่ยมขอให้ท่านได้เยี่ยมชมสถานที่สำคัญของจังหวัด
เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมพัฒนาศักยภาพ ดิฉันนางสุวรรณาเจริญศิลป์ ห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้ ดิฉันขอกล่าววัฒนธรรมสร้างสรรค์กลุ่มอารยธรรมมือของกลุ่มจังหวัดภาคตะวันเพื่อที่จะนำทุนทางวัฒนธรรมในพื้นที่ มาส่งเสริมและพัฒนาให้เป็นแหล่งเรียนรู้ระหว่างที่ ยี่สิบถึง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของการจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์กัน
ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้เป็นประธานในการเปิด
มีกำหนดระยะเวลา สอง วัน โดยที่วันที่หนึ่งจะเป็นการรู้จักในวงกว้างมากยิ่งขึ้น และกิจกรรมวีฮาร์การท่องเที่ยว การจัดทำอีบุ๊ก และกิจกรรมเวิร์กช็อปเกี่ยวกับการจัดทำสื่อเหนือ ในการที่สนับสนุนวิทยากรบรรยายและให้ความรู้ตลอดการอบรม สมัยทวารวดีและขอมพร้อม
จันทบุรีนะชาวบ้านก็เป็นชาวบ้านที่ดีเลยนะยินต้อนรับนะครับแต่เป็นงานของปาจีนใช่ไหมก็ก็ขอบคุณนะครับก็แต่อยากเรียนว่าที่เรื่องจันทบุรีนะครับมันเป็นเรื่องจำเป็น นะครับแล้วถ้าเราโปรโมทดีๆนะครับโอกาสในการโปรโมเตอร์ไปมันเรื่องภายแล้วแหละใครเห็นหน้าผมเนี่ยล่าสุดนะมีนายอำเภอโทรมาหาผมบอกว่าวัด จะมีคนย้ายอะไรศาลาให้ผมลูกบอกว่าจะยกมาให้ที่วัดจังหวัดจันทบุรี
ครับกล้องพร้อมนะครับกล้องครับหนึ่งสองสาม